ศูนย์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางที่จะพาทุกท่านไปพบกับพลังของข้อมูล ที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในชุมชน สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต กระบวนการที่ช่วยให้ชุมชนมองเห็นศักยภาพของตนเอง และวางแผนพัฒนาได้อย่างตรงจุด และนี่คือภารกิจการลงพื้นที่สนับสนุนครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามผลลัพธ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงครับ เริ่มต้นกันที่จังหวัดพิจิตร ในอำเภอโพประทับช้าง ตำบลดงเสือเหลือง ที่นี่การวิเคราะห์ข้อมูลทุนชุมชน ได้นำไปสู่การต่อยอดอาชีพทำพริกแกงสู่ออนไลน์ และวางแผนต่อยอดสู่การเป็นชุมชนท่องเที่ยวในอนาคต เดินทางกันต่อที่จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอบรรพตพิสัย ตำบลตาสั่ง ที่ไม่เพียงสร้างรายได้จากการแปรรูปวัตถุดิบท้องถิ่น ทำพริกแกงสร้างรายให้กับชุมชน แต่ยังก้าวไปอีกขั้น โดยการสร้างคลังภูมิปัญญาดิจิทัลผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักชุมชนลึกซึ้งยิ่งขึ้น ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานี อำเภอห้วยขด ตำบลสุขฤทัย ขับเคลื่อนโครงการแก้จนคนสุขฤทัยด้วยเศรษฐกิจพอเพียง เปลี่ยนปลาดุกเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูป สร้างสรรค์ดอกไม้ประดิษฐ์ โดยมีไร่สามสลึงเป็นต้นแบบแห่งการเรียนรู้ที่แข็งแกร่ง และที่จังหวัดชัยนาท อำเภอมโนรม ตำบลท่าชนวน ที่นี่ข้อมูลด้านรายจ่ายครัวเรือน ได้จุดประกายให้เกิดศูนย์เรียนรู้แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ สร้างความมั่นคงทางอาหาร และลดรายจ่าย และมีแผนในอนาคตที่จะใช้เทคโนโลยีสร้างแอปพลิเคชันสำหรับธนาคารขยะครับ มาที่ภาคอีสานกันบ้างครับ ณ จังหวัดสกลนคร อำเภอเมือง ตำบลเหล่าปอแดง ที่นี่ขับเคลื่อนด้วยแนวคิด Data is Power ใช้ข้อมูลผลักดันการท่องเที่ยว ทั้งโฮมสเตย์ และการล่องแพในทะเลสาบหนองหาน เพื่อให้เป็นจุดหมายใหม่ของจังหวัด ที่จังหวัดหนองบัวลำพู อำเภอนาวัง ตำบลเทพคีรี โดดเด่นด้านการบูรณาการข้อมูลจากทุกแหล่ง มาวิเคราะห์ร่วมกัน จนเกิดเป็นแผนงานที่ตอบโจทย์ และพร้อมขยายผลสู่เรื่องอาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ ขณะที่จังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านผือ ตำบลเมืองพาน ได้ใช้ข้อมูลต่อยอดศักยภาพการท่องเที่ยวของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท แหล่งมรดกโลก จนเกิดเป็นโครงการจำหน่ายของที่ระลึกและสินค้าชุมชน ที่ร้อยเอ็ด อำเภอเกษตรวิสัย ตำบลดงขรั่งน้อย คือต้นแบบการใช้ข้อมูลสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทั้งการปลูกผัก ตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ ไปจนถึงการเลี้ยงสัตว์และประมง ส่วนที่ยโสธร อำเภอมหาชนะชัย ตำบลบึงแก ข้อมูลชี้ให้เห็นถึงอัตลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ จึงนำมาสู่การส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งกลุ่มผ้าทอพื้นเมือง และโคมไฟโมงเมงอันโดดเด่น พร้อมมีแผนพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาต่อไป และที่มหาสารคาม อำเภอเมือง ตำบลเขวา นำเทคโนโลยีการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ การตลาดออนไลน์มาปรับใช้ เพื่อเตรียมรับการขยายตัวของเมือง และใช้ ไลน์ แอปในการเฝ้าระวังภัยต่างๆ ครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอกระสัง ตำบลห้วยสำราญ การวิเคราะห์ข้อมูลผลผลิตในพื้นที่ ได้นำไปสู่การส่งเสริมอาชีพแปรรูปกล้วย มันเผือก และต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจอย่างจิ้งหรีดทอดสมุนไพร โดยมีเป้าหมายเข้าสู่กระบวนการ โอท็อป ในอนาคต ส่วนที่นครราชสีมา อำเภอโนนแดง ตำบลวังหิน มีการจัดการข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ โดยบูรณาการข้อมูลจากหลายแหล่ง จนนำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน ตั้งแต่การเลี้ยงปลาดุก การเพาะหนอนเป็นอาหารปลา สู่การแปรรูปปลาดุก และการขายสินค้าจักสานออนไลน์ ที่ปราจีนบุรี อำเภอเมือง ตำบลดงขี้เหล็ก ข้อมูลได้ชี้ให้เห็นถึงพลังของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่เข้มแข็ง จึงใช้เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาคนและชุมชน ที่แพร่ อำเภอเมือง ตำบลทุ่งโฮ้ง ศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบ ได้กลายเป็น One Stop Service ของชุมชน ใช้ข้อมูลวิเคราะห์ปัญหา ต่อยอดอาชีพผ้าหม้อห้อม และเชื่อมโยงทุกภาคส่วนเข้าด้วยกันอย่างยั่งยืน ส่วนที่สุโขทัย อำเภอคีรีมาศ ตำบลสามพวง การวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าต้องเสริมทักษะการตลาด จึงเกิดเป็นการสร้างนักประชาสัมพันธ์ชุมชน เพื่อการตลาดออนไลน์ และที่กำแพงเพชร อำเภอคลองขลุง ตำบลวังบัว ได้ใช้ข้อมูลเป็นฐานในการสร้างความร่วมมือกับท้องถิ่น ผ่าน เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนาอาชีพปลูกผักไฮโดรโปนิกส์อย่างเป็นระบบ ไปกันต่อที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอพนมทวน ตำบลทุ่งสมอ ที่นำข้อมูลมาวิเคราะห์จุดแข็งด้านวัฒนธรรม จนสามารถสร้างอัตลักษณ์ให้ผลิตภัณฑ์ชุมชน ทั้งขนมละมุด พวงมาลัยผ้าขาวม้า ปิดท้ายกันที่จังหวัดสิงห์บุรี อำเภอพรหมบุรี ตำบลพรหมบุรี ที่มีการจัดเก็บข้อมูลสถานที่สำคัญและประชุมชนอย่างเป็นระบบ เพื่อต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งการทำระงอก งานจักสาน และการแปรรูปกล้วย จากเหนือจรดใต้ จากตะวันตกสู่ตะวันออก ภาพความสำเร็จเหล่านี้คือบทพิสูจน์ว่า เมื่อข้อมูลถูกนำมาใช้อย่างสร้างสรรค์ จะสามารถปลดล็อกศักยภาพ สร้างอาชีพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนได้อย่างแท้จริง นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น และศูนย์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน จะยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนไทย ด้วยพลังของข้อมูล เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับทุกคน